สวัสดีครับผมคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำแนวทางการโหลดไดรเวอร์โน้ตบุ๊กของ ASUS กันนะครับผม ทีนี้นะครับผมการโหลดไดรเวอร์โน้ตบุ๊กของ ASUS นะครับเราจะต้องรู้ชื่อรุ่นหรือว่าชื่อโมเดลของตัวโน้ตบุ๊กก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนวิธีดูนะครับถ้าท่านผู้ชมยังไม่รู้จักชื่อรุ่นนะครับ ให้ดูตามนี้นะครับ ถ้าเป็นของ ASUS นะครับผม มันจะมีกระดาษสี่เหลี่ยมแผ่นเล็กๆแปะอยู่นะครับ อยู่ข้างใต้คีย์บอร์ดนะครับ อาจจะอยู่ที่ฝั่งขวามือ ฝั่งขวามือล่าง หรือว่าฝั่งซ้ายมือล่างนะครับ ของตัวคีย์บอร์ดนะครับ มันจะมีชื่อโมเดลหรือว่าชื่ออุปกรณ์เขียนอยู่นะครับ มันอาจจะเขียนว่าเป็น ASUS เป็นโมเดล A570ZD หรืออาจจะเป็นโมเดล M409DA อะไรประมาณนี้นะครับ โมเดลมันจะดูประมาณนี้นะครับผม อันนี้ที่ผมเปิดหน้าเว็บตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างเฉยๆนะครับผม ส่วน ถ้าของใครไม่มีตรงข้างใต้คีย์บอร์ดนะครับ ให้เราเอาพลิกด้านหลังโน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับ มันจะมีโมเดลเขียนบอกอยู่นะครับผม มันจะเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆนะครับ เขียนอยู่ มันจะเขียนว่าโมเดลตามด้วยชื่อโมเดลของเราเลยนะครับ ทีนี้ พอเรารู้ชื่อรุ่นแล้วนะครับ เราก็เปิด ตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับผม ให้เรา search คำว่า ASUS นะครับ ASUS Driver นะครับผม RVER นะครับ ASUS Driver อย่างนี้นะครับผม ทีนี้ให้เราเอาลิงก์แรกนะครับ มันจะเป็น asus.com/support นะครับ มันจะเขียนว่าการสนับสนุนอย่างเป็นทางการอะไร ก็ว่าไปนะครับ เราจะโหลดไดรเวอร์ตรงจากเว็บผู้ผลิตของเขาเลยนะครับ มันค่อยจะได้ไดรเวอร์ที่ตรงรุ่นของตัวโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ทีนี้นะครับพอเราเข้ามาของตัวหน้าเว็บตัวนี้นะครับ มันจะเด้งมาตรงนี้เลยนะครับ สังเกตนะครับว่ามันจะมีคำว่าสนับสนุนการค้นหา ผมจะแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ หรือถ้าใครไม่ถนัดใช้ตัวนี้นะครับ มันจะมีการเลือกรุ่นแบบ manual นะครับ ก็คือเลือกผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับ แต่ตัวนี้มันจะ เราจะต้องรู้รุ่นที่เป๊ะๆหน่อยนะครับผมว่าโน้ตบุ๊กเรามันอยู่ในซีรีส์อะไรนะครับ ตัวนี้มันจะยากหน่อยนะ เช่นอยู่ในซีรีส์FX ซีรีส์มันก็จะมี แยกย่อยออกมาอีกนะครับผม อย่างนี้นะครับ แต่ทางที่ดีนะครับ เรารู้โมเดลแล้วนะครับ เราเอามา search ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างโน้ตบุ๊ก ASUS รุ่นไหนดี รุ่นนี้ก็ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับ เป็น X เป็นโน้ตบุ๊ก ASUS X412UA ผมจะยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ ผมก็จะ search ไปเลยนะครับ ผมจะ search อย่างนี้เลยนะ X 412พิมพ์ผิด 412UA เจอไหม ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ขีด ex ลอง search คำเต็มไปดูนะครับ ขีด ek นะครับ ตัว d พูดผิด 2 t เจอไหม ถ้าบางรุ่นนะครับ มัน search ไม่เจอเราจะต้องได้ไปค้นหาแบบ manual นะครับผม แต่บางรุ่นมันก็ search เจออยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองรุ่นที่มัน search เจอ เช่นตัวนี้นะครับ A570ZD ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลอง search ดู search ดูสิ A570Z อ้าวทำไมมันเมื่อกี้ทำไมมันขึ้นอยู่ ตัวนี้เว็บเขาน่าจะ เมื่อกี้มันน่าจะขึ้นอยู่นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นอย่างนี้เรากด refresh หน้าเว็บหนึ่งรอบนะครับผม บางทีคนมันใช้เยอะนะครับ มันจะต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นโมเดลอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เห็นว่า มันจะมี choice ให้เราเลือกนะครับ เราก็กดเลือกเข้าไป A570ZD มันจะเด้งมาอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราเลือกตรง แล้วก็ไปที่คำว่า driver และ เครื่องมือนะครับผม โอเคครับ ทีนี้พอเราไปที่ driver และเครื่องมือนะครับ มันจะมีคำว่า driver and เครื่องมือกับ BIOS and firmware ให้เราอยู่หน้านี้แหละนะครับ หน้า driver and เครื่องมือทีนี้เลือกระบบปฏิบัติการนะครับ ส่วนมากโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆ จะมีแค่ driver Windows 10 64 บิตเท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าโน้ตบุ๊กที่มันเก่าๆมากกว่า 5 ปีนะครับ มันจะมี Windows 7 Windows 8.1 นะครับ มันจะมี driver ตัวนั้นนะครับ ก็เลือก Windows ที่เราใช้ให้ตรงนะครับผม โอเค พอเราเลือก Windows ให้ตรงแล้ว driver มันจะมาอัตโนมัติเลยนะครับ มันจะมี VGA driver นะครับตัวนี้สำคัญนะครับ แนะนำให้โหลดมาลงกับเครื่องไว้นะครับ มันจะเป็น driver การ์ดจอนะครับ ตัวนี้ ก็รอมันโหลดเต็มนะครับผม มันจะเป็น driver การ์ดจอของ NVIDIA นะครับ ให้เราโหลดตัวเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ หรือว่าวันที่ที่เขาอัปโหลดเป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ มันจะเป็นวันที่ 2019 เดือน 12 วันที่ 24 นะครับ ประมาณนี้ Driver Audio ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ แนะนำให้โหลด มันจะเป็น Driver เสียงนะครับ ลำโพงไม่ดัง ลำโพงกากบาทโหลดตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ แก้ปัญหาได้ดีเลยนะครับผม Driver LAN นะครับ ผมก็แนะนำให้โหลดนะครับ Driver LAN LAN Driver นะครับ พอร์ต LAN มีปัญหาเสียบสาย LAN แล้ว ตัว มองไม่เห็น พอร์ต LAN อะไรก็ว่าไปนะครับ โหลดมานะครับ ตัวนี้ อันนี้มันจะเป็น card reader นะครับ card reader ก็คือเป็นการ์ดตัวใหญ่ๆนะครับผมที่เราใช้กับกล้องสมัยก่อนนะครับ ตัวนั้นก็ ควรจะโหลดนะครับ ถ้าใครยังใช้อยู่ควรจะโหลด ตัวนี้ card reader ทีนี้ Utility นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพวก คู่มือนะครับ Wireless นะครับ Wireless ตัวนี้มันจะเป็นถ้า Wi-Fi เรามีปัญหาให้โหลดตัวนี้ไปติดตั้งนะครับ ตัว Wireless Wi-Fi ไม่ขึ้นนะครับ หรือใส่ชื่อ Wi-Fi แล้วมันไม่อ่านนะครับ ให้โหลดตัวนี้ไป มันจะช่วยงานช่วยได้ดีเลยนะครับ ของผมได้โหลดไดรเวอร์มา เยอะมากแล้วนะครับ กดเปิดมาดูสิ เปิดมาดูเห็นไหมครับ มันจะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทีนี้ให้เรากดแตกไฟล์มาก่อนนะครับ จริงๆนะของท่านผู้ชมยังไม่ต้องกดโหลดเยอะๆพร้อมกันเหมือนผมก็ได้นะครับ ให้โหลดมาทีละตัวแล้วก็ติดตั้งก่อนนะครับ มันจะได้ไม่สับสนหรือว่างงนะครับ อันนี้ ผมมันโหลดมาเยอะเกินไปนะครับ ผมจะลองติดตั้งแค่หนึ่งตัวให้ดูก่อนนะครับ มันจะเป็นไดรเวอร์ของ VGA นะครับผม ให้โหลดและติดตั้งทีละอันนะครับ ให้เราแตกไฟล์ออกมานะครับ มันจะเป็นไฟล์ zip มานะครับ ให้เราแตกไฟล์ออกมา ตัวนี้ของผมมันจะเป็นคอม PC นะครับ เครื่องที่อัดหน้าจออยู่ตอนนี้นะครับ มันไม่ใช่โน้ตบุ๊ก จริงๆนะครับ แต่หลักการวิธีการลงไดรเวอร์วิธีการโหลดไดรเวอร์จะทำแบบนี้นะครับผม ถ้าโน้ตบุ๊กของท่านผู้ชมตรงรุ่นนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับผม โอเค อันนี้ผมจะทดสอบติดตั้งให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะติดตั้งได้หรือเปล่า กดคำว่า Setup นะครับผม กดคำว่า Setup ตรงนี้ มันก็จะ run driver NVIDIA install application ขึ้นมานะครับ มันจะเป็น command กด yes นะครับ กดใช่ กด yes ตลอดนะครับผม ตัวนี้น่าจะติดตั้งได้แล้วแหละนะครับผม พอมันเป็นติดตั้งในคำสั่ง command นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับคำสั่ง command มันจะไม่ ให้เรา install อะไรให้ยุ่งยากมากมายนะครับ ทีนี้ driver audio นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลง driver audio ด้วย นะครับ driver audio มาแล้ว คลิกขวาแตกไฟล์นะครับผมทำเร็วไปหรือเปล่า ไม่งงนะครับผมก็คือของท่านผู้ชมแนะนำว่าให้โหลดทุกตัวเลยนะ อันนี้ของผมแค่อยากจะลองโหลดบางตัวให้ดูเฉยๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม แต่จริงๆนะโน้ตบุ๊กเราควรที่จะติดตั้งไดรเวอร์ให้ครบทุกอย่างนะครับ เพื่อไม่ให้มันมีปัญหานะครับ โอเค ผมโหลด driver audio มาแล้วนะ มันจะเป็นตรงนี้ก็แตกไฟล์เหมือนเดิมครับผม ดับเบิลคลิกไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้เลยเราก็ กดตัวนี้นะครับ อ๋อกดตัวนี้ตัวล่างตัวล่าง ใช่หรือเปล่า อ๋อส่วนมากไดรเวอร์ของ ASUS จะเป็นคำสั่ง command นะครับซะส่วนใหญ่ จะไม่ใช่เป็นแบบการติดตั้งแบบแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือ เราคลิก run คำสั่งมันก็จะเป็นคำสั่ง command ติดตั้งให้เราเลยนะครับผม โอเค Driver Audio ผมได้ test แล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะสอนลง Driver LAN นะครับ ก็ดาวน์โหลด Driver LAN มา แล้วก็กดตกลง กดเปิดนะครับ เปิดไปที่โฟลเดอร์ปลายทางที่เราดาวน์โหลดลงนะครับ ก็กดแตกไฟล์ Driver LAN ออกมานะครับ ทีนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ LAN นะครับ ส่วนมากจะเป็นคำสั่ง เป็น command ส่วนใหญ่เลยนะครับ เราให้สังเกตนะครับ มันจะมีคำว่า Setup นะครับผม มันจะไม่เหมือน driver ของแบรนด์อื่นนะครับ ที่มีหน้าตาติดตั้งสวยๆ จะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ แต่พื้นฐานนะครับ การติดตั้งการใช้คำสั่งเขาก็เขียนลงใน command แล้วนะครับ เราก็แค่กด Setup นะครับผม กด Setup เขาก็จะ run command ไปอย่างนี้แหละนะครับ การติดตั้ง driver ของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ นี่คือได้แล้วครับผม หรือนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมติดตั้งในคอม PC แล้วมันอาจจะไม่เด้ง pop up หรือเปล่านะครับ หรือท่านผู้ชมติดตั้งในโน้ตบุ๊กที่ตรงรุ่นนะครับ กดคำว่า Setup แล้วนะครับ หลังจากมัน run command มันอาจจะมีให้กด next กดอะไร เราก็แค่กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะ finish แค่นั้นเองนะครับ บาง driver อาจจะ ให้มีการ restart คอม1รอบ 2 รอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ก็ ทำตามกด next next ไปเรื่อยๆ ได้เลยนะครับ การลง driver ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่อันตรายนะครับผม ดีด้วยซ้ำนะครับ การลง driver โอเคครับ driver ที่สำคัญส่วนมากจะเป็นพวก wireless บลูทูธ camera พวกกล้องอะไรพวกนี้แหละนะครับผม โอเค ผมโหลด driver ตัว อะไรมา ตัว wireless นะครับ ลองติดตั้ง driver wireless ดูซิ wireless ก็จะเป็นคำสั่ง command เหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นคำสั่ง command และส่วนใหญ่ให้เราสังเกตตัว setup เป็นหลักนะครับ หรืออาจจะเขียนเป็น install ก็ได้นะครับผม โอเค ส่วนตัวนี้เป็น driver package ตัวนี้น่าจะเป็น auto driver นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ แนะนำให้เราโหลดเป็น manual ไปติดตั้งมากกว่า นะครับผมจะสะดวกสบายง่ายกว่า โอเคครับสำหรับการโหลด driver การติดตั้งคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าโน้ตบุ๊กของท่านผู้ชมตรงรุ่นก็สามารถทำตามได้เลยนะครับผมนี่เป็นการลง driver แบบจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะขอย้อนกลับไปตรง หน้าเลือกรุ่นอีกสักรอบนะครับ เรายังจะงงตรงนี้อยู่นะครับ เพราะว่า ตรงนี้บางทีพิมพ์มันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ ลองพิมพ์ใหม่ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นโมเดลตัวนี้นะครับ เป็นโมเดล M409DA อ่ะลอง search ดูสิขึ้นไหม M409 D A ขึ้นนะครับผมนี่ ASUS Laptop 14 M409DA ตัวนี้แหละนะครับ เราก็ search เข้าไป แล้วก็เลือกคำว่า Driver และเครื่องมือ แล้วก็เลือกระบบปฏิบัติการนะครับอ๋อกรุณาเลือก CPU รุ่นหรือรุ่นของ BIOS ตัวนี้น่าจะมี 2 CPU นะครับผม ทีนี้นะครับ มันก็จะแบ่งกันนะครับ ให้เราเลือกให้ตรงนะครับ มันจะมี DA กับ DAP นะครับ ตรงนี้นะครับที่ตัวโน้ตบุ๊กเรามันจะบอกได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือตรงข้างหลังเครื่องนะครับพลิกมาดู ถ้ามีตัว P ต่อท้ายก็เลือกให้ตรงนะครับ อันนี้ผมจะลองทดสอบเลือกเป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัว DA ธรรมดา แล้วก็เลือกระบบปฏิบัติการนะครับ เลือกเป็น Windows 10 ตัว Driver ก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราเลือกต่างๆ มีคล้ายๆกันนะครับผม Driver ตัวนี้จะมีคาเมล่าเพิ่มขึ้นมา โอเคครับ ผมจะย้อนกลับไปอีกสักรอบหนึ่ง ถ้าเราจะเลือกเป็น manual ใช่ไหมบางทีเราไป search ตรงนี้แล้วมันไม่ขึ้นเนาะ ให้เรามาเลือกตรงคำว่าเลือกผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับ หรือว่าเป็นการเลือกแบบ manual นะครับ ตัวนี้เราต้องรู้จักชื่อแล็ปท็อปพอสมควรนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้น่าจะเขียนเป็น ASUS Laptop Series นะครับ ผมจะลองเลือกไปดูแล้วก็ลองเลื่อนดูว่ามันจะมี M409DA ไหมนี่ครับผมเจอเลยตัวแรก ก็ตรงกันนะครับ แล้วมันจะเด้งมาอย่างนี้ เราก็เลือกไปที่คำว่า Driver และเครื่องมือ นี่ครับผม เลือกเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับผมเข้าใจอยู่เนาะครับ ไม่งงนะครับสำหรับการสอนโหลดสอนดาวน์โหลดไดรเวอร์โน้ตบุ๊กก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม